แล้วทำไมลงท่านั้นอ่ะหนู ท่านี้สบายสุดแล้วใช่ไหม โอเคจ้ะ พี่รู้แล้วว่าแต่ละคนลงไปเนี่ยทำไมมันเลอะขนาดนี้ สงสัยน่าจะลงท่านี้ อ๋อเหตุผลที่ขึ้นมา เราไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบไง
ใช่ค่ะ
อืม อันนี้อยู่สวนพึ่งวิทย์กันใช่ไหม
ใช่
มอะไรแล้วครับมสี่อ๋อจำพี่ได้เปล่า พี่อยู่มหก พี่อยู่ห้องหนึ่ง ไม่รู้จักอ่ะ โอเคจ้ะไม่รู้จักไม่เป็นไร
พี่ลองช่องไหนเดี๋ยวหนูไปติดตาม
อ๋อช่องพี่เหรอ น้องเชนในเพจหรือว่าลองดูเคใน YouTube ก็ได้
ฮะ
ลองดูโอเค
โอเค
ใช่ ลองลองดูโอเค
ลองดูโอเค
ใช่จ้ะชื่ออะไรเนี่ย
ในชื่อคนสวย
อ๋อโอเคครับผมคนสวย ก็พี่ๆครับน้องเนี่ยก็มาจากศูนย์พึ่งวิทยานะ แล้วก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ขึ้นมา เอ่อ เส้นทางนี้เนี่ยดูดิ มันเกรียนกันเลยทีเดียว โอเคครับขอบคุณครับผม หาพี่ไปแล้วนะ
สู้ๆนะพี่
จ้า
ยังไม่ถึงครึ่งเลย
ยังไม่ถึงครึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราได้ขึ้นมาสักพักใหญ่ๆนะก็ได้มาเจอเพื่อนนะที่สมัยเรียนมหาลัยด้วยกันนะครับผม ก็ขึ้นไปถึงไหนมาเนี่ย
ข้างบนเลย
ข้างบนเลยนะ
ใช่ยอดเขาเลยใช่
จุดสูงสุดเลย ล้มมากี่ครั้งเนี่ย
โอ้โหกางเกงขาด
<laughs> ก็เงี้ยคาน
จริง
แล้วยังกลับไปถึงไหมเนี่ย
ถึง
ถึงถึงอะถึงอยู่
ต้องถึง
อ๋อ
มาครั้งแรก
ครั้งแรกแล้วก็จะมาอีกใช่ไหม
ครั้งสุดท้าย บ๊ายบาย
<laughs> โอเคครับผมก็ดีใจนะครับวันนี้ที่ได้มาเจอเพื่อนนะบ๊ายบายเพื่อน
เดี๋ยวไว้ติดตาม บ๊ายบาย
ครับผม ไปต่อดีกว่านะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมน้องเชนจากช่องลองดูโอเคนะครับ นะพี่คนไหนที่ กำลังรับชมคลิปของผมคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกเลยนะฮะก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ ผมเนี่ยจะไปทำคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็จะพาพี่เนี่ยไปยังเขาแหลมนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ฝนตกปล่อยๆมานะครับผมสถานที่ตรงนี้เคยจะมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้เนี่ยก็มาแล้วนะครับต้องมาด้วยกัน สามคนด้วยกันนะฮะก็จะมีเต้แล้วก็น้องแทนเนี่ยกำลังอยู่ข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยจะปีนเขาขึ้นไปนะครับไปในที่ที่สูงที่สุดนะครับผม อ่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศข้างบนกันดีกว่าแล้วก็บรรยากาศระหว่างทางนะครับผม ไปได้
ครับผม
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างพี่
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหมสูงเกินไปใช่ไหมครับ
สูงปล่อยให้ลูกสาวขึ้นไป
อ๋อ เต้เนี่ยก็นำเลยนะ
คน นะครับมีหลายคนถอดใจนะครับขึ้นไม่ไหวนะ
อะไรนะหลายคนถอดใจใช่ไหม
ใช่ ขึ้นไม่ไหวไอ้ที่มันเป็นทางแบบ ร่องน้ำอ่ะอาจารย์
ใช่มันมันมันเป็นทางที่สะดวกนะ
ใช่เนาะ
อ่า
รู้สึกว่าเหมือนจะแบบ เป็นทางวิทย์ แล้วที่ไหนจะมาคิดอะไรตอนนี้
ทำไมเต้หายใจดังจังวะ ไม่เหนื่อยครับ แต่หายใจไม่สะดวกนะ
สู้ๆครับพี่
ขอบคุณครับ ไปถึงไหนเนี่ย
เส้นทางยาวไกลครับ
ไปถึงไหนครับ
ถึงยอด ถึงยอดเลยครับ
ถึงยอดเลยใช่ไหมฝนตกไหมข้างบน
ไม่ตกครับจะมีปอยนิดๆแรง
ลมแรงไหม
แรงครับพี่
ครับหมอกหนา
อ๋อโอเคเลย
นอนได้ป่ะ
นี่คือสิ่งที่ต้องการเลย
มีครับมีลานกางเต็นท์ครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
เออดีดีดี
แบบนี้ก็สบายเลย ขอบคุณครับ พักก่อนใช่ไหม
สุดยอดพักก่อน
ไว้เชิญเราจริงๆ
ของมึงไม่มีให้หรอ มันอยู่ตรงตูดกระเป๋าอะมีป่ะ
อืม นี่เดี๋ยวผมนี้เดี๋ยวผมทำให้ อุ้ย ก็ขณะนี้เนี่ยเราได้ขึ้นมาสักพักใหญ่ๆนะ ก็ได้มาเจอเพื่อนนะ ที่สมัยเรียนมหาลัยด้วยกันนะครับผม ก็ขึ้นไปถึงไหนมาเนี่ย
ไม่ทันป่ะอาจารย์
ข้างบนเลย
ข้างบนเลยนะ
ใช่ยอดเขาเลยใช่
จุดสูงสุดเลย ล้มมากี่ครั้งเนี่ย
โอ้โหกางเกงขาด
<laughs> กางเกงขาด
จริง
แล้วยังกลับไปถึงไหมเนี่ย
ถึง
ถึงถึงอะถึงอยู่
ต้องถึง
อ๋อ
มาครั้งแรก
ครั้งแรกแล้วก็จะมาอีกใช่ไหม
ครั้งสุดท้าย บ๊ายบาย
<laughs> โอเคครับผมก็ดีใจนะครับวันนี้ที่ได้มาเจอเพื่อนนะ มาจากที่
จอมบึง
อ๋ออยู่จะมึงพาเพื่อนมาใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อ อ๋อลองดูโอเคครับ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ The Jungle Boy เนี่ยครับผม
ของผมจังเกิลบอยภาษาอังกฤษนะครับ
อืมตอนนี้
โอเคค่ะ
ติดตามผมด้วย
<laughs> อันนี้อันนี้นี่ทำทำอะไรเนี่ย
เป็นครู
อ๋อเป็นครูเออเห็นเห็นว่าบรรจุแล้วใช่ไหม
บรรจุ
ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้มาเจอเพื่อนเนาะ
ค่
อ่า
นี่เป็นครูเหรอ
ะ
โอเค
เพื่อนเพื่อนผมเป็นผอนะ
<laughs> หวังว่าจะได้ร่วมงานกันนะ
โอเค
โอเคครับบ๊ายบายเพื่อน
เดี๋ยวไว้ติดตาม บ๊ายบาย
ครับผม ไปต่อดีกว่านะครับผม ก็โชคดีที่ได้มาเจอเพื่อนฮะสมัยเรียนเมื่อนานมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นครูบรรจุอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนาะ
แต่อีกไกลด้วย
ผมว่าสวยสู้น้องไม่ได้หรอกพี่รู้
เออ
แล้วทำไม
น้องไม่ได้หรอก
ทำไมซกมกขนาดนี้
ก็ทางมัน
พี่ต้องลองไปดูค่ะ
หน้าตาดีนะ แต่ทำไมซกมกจังเลยสกปรกจังเลยอะ
น้องเขาเขินแล้วทีนี้
<laughs>
ใช่ครับ เที่ยทางลูกบันทำเป็นเหนื่อยกัน
เก่งเหลือเกิน
ทางกลับบ้านมันหนักเลย
ฮะ
เห็นกันนู่นอ่ะ
เห็นวิวแล้วเว้ย
ไม่ม่วงอ่ะ
ไหนห้วยม่วง
ไม่ใช่หรอก มั่วเลยเต้
โอ้โห
บอกเก้ามั้งหัว
โคตรสูงอะ
นู่นน่ะป้าวาย
ตอนนี้เนี่ยเราเดินขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาสูงมากๆเลยนะครับก็จะอยู่บน เขานะฮะแต่ว่ามันยังไม่ อยู่จุดสูงสุดนะ อ่าน่าจะเดินอีกประมาณ สักประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงนะครับผม ก็ จุดชมวิวตรงนี้เนี่ยก็จะมี นักเรียนสวนพึ่งวิทย์เนี่ยขึ้นมา ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับตลอดระยะทางเนี่ยผมก็จะ เจอน้องๆนะครับผมก็ จะมีการพูดคุยเล่นแล้วก็แซวๆน้องๆด้วยนะครับผม ตอนนี้เจอแล้ว ตลอดระยะทางตอนยังไม่หมดนะฮะข้างหน้าเนี่ยก็ยังมีน้องๆลงมาอีกนะครับผม สงสัยเขา น่าจะมาเบิกทางนะฮะ นะให้เป็น แหล่งที่น่าสนใจนะครับผม สสเต้กับน้องแทนเนี่ยก็ เดินนำหน้าผมไปนู่นเลยนะครับผม อืม ตรงนี้ก็จะมีน้ำให้เราล้างหน้าล้างตา หายเหนื่อยนะครับผม
มันยืดที่โอเคกับที่
อีกสองกิโลครึ่งเพื่อนไม่ไกลหรอก
สองกิโลเหรอ
ใช่
โอเคไปลุย
เห็นเขาบอก
สวัสดีครับอันนี้ขึ้นขึ้นมาหรือลงครับ
ขึ้นครับพี่
อ๋อ
ไม่รู้จะได้ลงกิน
ก็เห็นเขาบอกว่าไกลพอสมควรเนาะ
ใช่
เดี๋ยวร่วมทริปด้วยกันไปเลยเถอะ
ไหนวิ่งขึ้นโชว์เลยดิครับ
โอกาสหน้ามาอีกไหม ไม่มาหรอ เออเสียใจจังเลย
ดูรอบแรกกับรอบสุดท้าย
แล้วถ้าไม่ลงท่านั้นนะหนู ท่านี้สบายสุดแล้วใช่ไหม โอเคจ้ะ พี่รู้แล้วว่าแต่ละคนลงไปเนี่ยทำไมมันเลอะขนาดนี้ สงสัยน่าจะลงท่านี้ อ๋อเหตุผลที่ขึ้นมา เราไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบไง
ใช่ค่ะ
อืม
ขึ้นมาคือตามที่ปอกมา
อันนี้อยู่สวนพึ่งวิทย์กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มอะไรแล้วครับมสี่อ๋อจำพี่ได้เปล่า พี่อยู่มหก พี่อยู่ห้องหนึ่ง ไม่รู้จักอ่ะ โอเคจ้ะไม่รู้จักไม่เป็นไร
พี่ลองช่องไหนเดี๋ยวหนูไปติดตาม
อ๋อช่องพี่เหรอ น้องเชนในเพจหรือว่าลองดูโอเคใน YouTube ก็ได้
ฮะ
ลองดูโอเค
โอเค
ใช่ ลองลองดูโอเค
ลองดูโอเค
ใช่จ้ะชื่ออะไรเนี่ย
ในชื่อคนสวย
อ๋อโอเคครับผมคนสวยก็พี่ๆครับน้องเนี่ยก็มาจากศูนย์พึ่งวิทยานะ แล้วก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ขึ้นมา เอ่อ เส้นทางนี้เนี่ยดูดิ มันเกรียนกันเลยทีเดียว โอเคครับขอบคุณครับผม หาพี่ไปแล้วนะ
สู้ๆนะพี่
จ้า
ยังไม่ถึงครึ่งเลย
ยังไม่ถึงครึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นไหม
เห็นไหม
คนนี้มันร้าย
นี่ครับผมเราก็มีเพื่อนร่วมทางนะฮะ
นี่เหยียบเหยียบได้เลยถ้าไม่กลัวรองเท้าเลยเพราะว่าตรงเนี้ย คือเขาเหยียบแล้วมันมันไม่ลื่นแล้ว
เนี่ย
เขาเหยียบ
มาแป๊บเดียวสอนคืนละ
ใช่ ต้องใส่ต้องใส่รองเท้าแบบนี้แหละ ถึงจะ
สู้ๆครับพี่
ถ้าใส่ผ้าใบปกติขึ้นลำบาก
ครับ
ที่เขาเดินเข้าไหว
เฮ้ยสักหน่อยเพื่อน สักหน่อยเพื่อน
ที่เป็นภูฟางนี่
เรียกว่าอะไรนะคนกรุงเทพจะขึ้นได้ใช่ป่ะ คนส่วนพึ่งทำไมจะขึ้นไม่ได้นะ
คนพูดก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะครับ
สู้ทุกคน สู้ตาย แต่ว่าจะตายก่อนสู้ดิตอนนี้
จะเรากันว่าท่อ
เต้
ขอบคุณเนี่ย ขอบคุณหน่อย
ขอบคุณอะไรล่ะ เทวดานางฟ้าไม่ได้มาช่วยอะไรอ่ะ
ตอนนี้ไม่สนุกแล้วเหรอเต้
สนุกครับ
ลงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ลงไม่ได้จานจับมือน้องเขาลงไปหน่อยดิ
อ้าวได้ดิ ต้องช่วยไหมน้อง
จานสักหน่อยจานสักหน่อย
พี่ช่วยป่ะ เดี๋ยวพี่แบกลงไปเลย
เอายิงช่วยเปล่า
ฮะ
เฮ้ยเต้
ช่วยเถอะ ลง ดูในรองทุ่มรองเท้าก็ไม่ใส่เลย
จับไม้จับมือพี่ก็ได้ถ้าไม่รังเกียจนะ
ไม่รังเกียจหรอกดูแค่ขยักขยกพี่
ใช่ น่าขยักขยงเนาะ
เฮ้ยมึงจับน้องกูหน่อยดิเต้
เอ้ยทำไมจับคนเดียวอ่ะ
น้องเออน้องเขาไม่ลงฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นมันมีไผ่จับนะ
พี่อะขวางหลบไปเลย
พี่ก็เกะกะเนาะ
ไป
เออ
โยซาหวังดีเดี๋ยวไปกระจิบปิ้งลงไปเลย
<laughs>
พี่น่ากลัวมาก
ใช่พี่อะน่ากลัว
ไม่เป็นไร
แล้วก็ต้องเอาก้นลงเลยนะพี่
โอ้โหทุกคน ผู้หญิงผู้หญิงเดินป่าสวยกว่าผู้หญิงร้านเหล้านะครับ บอกเลย
<laughs>
ป่าทุกคนเนี่ยเห็นไหมเก่งด้วย
อืมเนี่ยถ้าลงใหม่เต้
ปกติผู้หญิงร้านเหล้าเนี่ยเขาจะต้องจูงนะหรือไม่ก็อุ้มกลับแต่ผู้หญิงเดินป่านี่คือสไลเดอร์เลย
<laughs> อ๋อสไลเดอร์เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหลงท่านี้
โอ้โห
โอ้ย
น้องเอ้ยเป้าขัดขึ้นมานี่บันเทิงเลยนะ
โอเคไหมพี่ โอเคนะครับ
ได้อยู่
ได้อยู่นะ
หมูยังมากไม่พอ
เขาเดินชิวๆดูกูรู้เขาไม่เหนื่อยหรอก
อืมไม่
ไม่มีเหงื่อออกเลยอ่ะพี่ผู้ชายด้วยอ่ะ
ดูคือ <laughs> เดินเนี่ยคนละคนละทิศคนละทางเลย <laughs> ช่วงนี้ห่างกันสักพักใช่ไหมพี่
ขาลากแล้ว
โอ้พี่เดินอย่างนี้ไปถึงก็น่าจะมืดอ่ะ
เดี๋ยวจะกิ้งมาแล้วค่ะ
พี่พี่เป็นหมอใช่ไหมครับ
เป็นครูค่ะ
อ๋อเป็นครูครับผม
อันนี้เพื่อนผมเป็นผอ
<laughs> ตอนนี้ลาป่วยยาวครับ <laughs> อ๋อลาป่วยยาวแล้วใช่ไหมพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลาม
ต้องล้างเดินครั้งแรกมันมันปวดเมื่อย
อืม
อือฮึ ไปต่อเต้อ่ะคนพื้นที่นำหน้าเฮ้ยอย่าไปแซงลูกพี่กูดิ
โอเค
บางทีก็ตอนแรกเกิน
TikTok ทำพิษนะพวกผมก็ทำพิษเหมือนกัน
อ่ะน้องและเพื่อนพี่อ่ะ
ไหนครับ
สองคนอ่ะ
อยู่ข้างล่างครับ ที่นั่งพักอยู่
นั่งพักเหรอ
หมดเรี่ยวหมดแรงแล้วครับ
อ๋อหมดเรื่องหมดแรง <laughs> ทำไมไม่ไม่ไม่ใช่เพื่อนพี่แบกกระเป๋าสักหน่อยอ่ะ ตัวผมเองก็ไม่ไหวนะ <laughs> ก็ขึ้นมาถึงยังจุดที่เขาไว้กางเต็นท์นะครับผม เราก็รอ พี่เต้ของเราก็เพิ่งมาถึงนะฮะนู่นเลย บรรยากาศที่นี่เนี่ยลมพัดมาแบบเย็นๆเลยนะครับผม อ่าแต่ว่าระหว่างทางนี้ค่อนข้างที่จะชันมากๆนะ ก็ดูจากลักษณะของน้องๆที่ลงไปเนี่ยทั้งตัวคือเลอะไปด้วยโคลนนะครับผม เอาเดี๋ยวเราก็จะนั่งพักตรงนี้ก่อนสักพัก
ตั้มกำคลิที่นี่เรามาอยู่กับตุ้งหรอ
ใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็เราจะค่อยไปยังจุดสุดท้ายนะครับผม เต้เป็นไงบ้างจุดระหว่างทางที่เราเดินทางขึ้นมาเนี่ย
ก็เป็นทางที่แบบ
เตะบัญญัติเพื่อนบัญญัติเลย
ค่อนข้างที่จะชัน
ชันไหม
นะฮะเป็น
ก็ดูจากน้องๆที่ลงไปเป็นไง
ใช่เลอะเปื้อนเปื้อนเปื้อนหมด
ใช่ครับผม
มอมแมมกันกลับไปเลยนะฮะ
จุดตรงนี้ สวยไหม
สวย
แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะ
ใช่
เทียบกับสสเต้เนี่ยเกือบเท่ากันเลยนะดูดิเต้ลองยืนคู่ดิ
ใช่
ว้าเห็นไหมครับ คิงคอง เนี่ยต้นไม้ใหญ่ อ่าเอ่อถ้าเกิด
เห็นปะกิ๊กล้าลงไปเห็นปะลื่น
พักใต้ต้นไม้ใหญ่ต้องระวังเอ่อต้นไม้หักโค่นลงมาด้วยนะ อืม
ใช่
ตรงนู้นก็จะมีเอ่อเขาจุดไฟกองเอาไว้นะครับผม นี่เลย
ไล่พวกนั้นเออเอออุรคาตุงทะดือ
อือฮึ ใช่เหรออือฮึ น่ากลัวเนาะ
มันน่าจะมีถังขยะแค่ว่าบ้านนั่นเลยเวจุเกลที่
แต่ที่สดานี่ขอสว่างที่ช่วยเราจุดบกล้อไหล
พอมัน ดีเป็นแค่
มาถึงข้างบนนี้รู้สึกดีนะเย็น
สดชื่นเหลือเกิน สดชื่น เด็กเรื่องนี้นะ
เราเนี่ยได้ขึ้นมา ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับฟังจากพี่ๆที่เดินมาจากข้างบนฮะบอกอีกว่า เหลือประมาณหนึ่งกิโลนะครับผม ก็ที่นี่เนี่ยก็จะมี กล้วยไม้ป่านะครับผมนี่ฮะ ก็ ถือได้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะครับผม นี่เลย ครับผม ถ่ายรูปกันไหมเต้ โอ้ยสวย
นี่ยังไม่ถึงบนยอดเขาแหลมนะทุกคน เราก็ ยอดเพื่อน
ไปเต้นำนำหน้าไป
โอ้โห
ไม่สนใจแล้ว
โอ้โหสุดว่ะ ไปละ ไม่สนใจ
ขณะนี้เราก็ขึ้นมายัง สันเขาแล้วนะครับก็ มีฝนตกปล่อยๆมานะครับ เพื่อนผมเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะหิวข้าวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ เอาขนมให้เขากินก่อนนะฮะ ลองท้องก่อน ก็มือเนี่ยสั่นหมดแล้วแต่ขนม นี่ ครับผม ผมเป็นคน ผมเป็นคนรักเพื่อนครับผมเวลาเพื่อนหิวผมก็อยากให้รับ
ทำไมไม่เอาออกมา
อ้าวก็ให้กินไปแล้วขนมปังอ่ะ อือฮึ
ถ้าให้กินแบบเนี้ยไม่ต้องให้กินดีกว่า
ว่าไงเต้
มันมันไม่ใช่ไอ้นี่นะไม่ใช่ก้อนแล้วเป็นผงแล้วอ่ะ
อ๋อมันเป็นผง โอ้ย
เหลือแต่เราสามหนุ่มเนี่ย คนอื่นกลับกันนะเราเนี่ยเดินขึ้นนะครับผม ตามนั้นเขาบอกว่าข้างบนนี่
เส้นทางเนี่ยวันนี้เนี่ย ฝนตกมาปล่อยๆทำให้ เดิน ลำบากมากๆเลยนะครับผม นู่น นี่ผมจะให้ดูเส้นทางนะ โอ้โหแล้วก็ มันค่อนข้างที่จะชันนะฮะ ข้างบนเนี่ยก็จะมี เมฆแล้วก็หมอกเนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะเวลา เอ่อเราถ่ายรูปอะไรพวกนี้เนี่ย อาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปรอสสเต้ข้างบนนู้นเลยนะ ไป เอ้ยช่วงแรกๆนี่สสเต้เนี่ยคือเขิมมากใช่ไหม ฮุบเออลุยคนพื้นที่
คนพื้นที่
ตอนนี้เนาะ
คนกรุงเทพขึ้นได้นี่คนพื้นที่ขึ้นไม่ได้ไม่ใช่แล้ว
ตอนนี้ทำอะไร
ตอนนี้น็อก
น้องอยู่ข้างล่างอะ
ใช่
เดินไม่ไหวแล้วบอกว่ายังไงหน้าขาเป็นไร
เดินไม่ไหว บอกว่ากล้ามเนื้อฉีก
กำเนื้อ กำเนื้อฉีก
ใช่
ถึงกับฉีกเลยเหรอ
ใช่
แล้วคนกรุงเทพเป็นไง
ผมเทพนึกได้จะขึ้นไปถึง เขาแหลมแล้ว
<laughs> ในขึ้นไปถึงเขาแหลมละ
ใช่
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ถึงสวนผึ้งอ่ะนู่น
นู่นอยู่ข้างล่างนู่น
ตีนเขานู่น
อย่าขึ้นไปถึงนะ
ใช่
ต้องเข้าใจนะครับผม
ดูดิวิวแบบว่า ได้ ครับทุกคน ก็ใกล้จะถึงบนยอดเขานะครับดูดิ หมอกหนามากๆนะครับผม เข่าไปหมดเลยนะครับ บางทีมันมาเป็นละอองฝนนะทุกคน มันไม่ใช่หมอกนะ
ใช่
มาแบบว่าเนี่ยพัดมาแล้วแบบว่าหน้าเปียกหมดเลย ไม่ถึง
ฝากบอกพี่ๆที่ชมคลิปอยู่นะตอนนี้ที่จะมา
อย่ามาเลยครับ
อุทาหรณ์
<laughs> ใช่ครับผมก็ถ้ามั่นใจว่าร่างกายไหวนะครับแล้วก็ อยากจะชม วิวทิวทัศน์แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ
ครับ
ก็มาได้นะครับผมแต่ก็ต้องแลกนะครับแลกว่าความพยายามแลกว่าความเหนื่อยล้านะครับผมแต่
ครับ ครับดูจากในคลิปนี้ไงนะ
โอ้โหสวย
สวย
โอ้โหสดชื่น
ระหว่างทางดู
ระหว่างทางนี้
ดู
จะตาย
ดูเอง
ดูไว้นะครับพี่เต้เนี่ยยังไม่ขึ้นมาเลย
ยังไม่โผล่มาเลย
อย่าบ้า
ต้องเข้าใจต้องเข้าใจ
ใช่ต้องเข้าใจนะพี่เต้เขาอ้วนไง
อ้วน
ใช่อ้วนไง
เอาไปบูลลี่เขาอีก
ไม่ได้บูลลี่พูดจริงก็อ้วนอยู่ก็ ก็ดูสภาพผมตอนนี้ดิทุกคน
เละเทะเลอะเทอะหมด
เลอะ เละโอ้โห นับภาษาอะไรกับแบบเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับผม
อือฮึ
พวกเด็กๆสาวๆนี่ลงไปนี่คือแบบว่าเลอะทั้งตัว
ไอ้ที่เห็นระหว่างทางนี่เขาไปไม่ถึงกันนะ
ใช่ไปไม่ถึงขึ้นไม่ถึงกันจริง
อืม อุ้ย
ผมไม่รู้นะครับทุกคนว่า เราเนี่ยต้องเดินอีกไกลแค่ไหนนะครับแต่ ดูข้างหน้าผมตรงนั้นน่ะทุกคนเหมือนจะถึงบนยอด
อ้าวกลับกันแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้มาถึงแค่นี้กลับเลย
พวกเรามันหนาว
หนาวหนาวแล้วใช่ไหมไม่คุ้มกันเลยก็นอนพักสักคืนหนึ่งดู
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยพี่
อ๋อนอนกับพี่ก็ได้ ไม่ไหวใช่ไหม <laughs> น้องๆน่ารักมากๆเลยนะครับก็ขึ้นมาถึงปุ๊บเนี่ยก็รีบเดินทางกลับกันเลยก็แค่จะมาชมวิวกันนะครับผมแต่เราเนี่ยมีเป้าหมายที่ว่าจะมาแคมป์ที่นี่นะครับ อ้าวถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับอาจารย์
ถึงแล้ว นี่เนี่ยเราก็ได้มาถึงยังจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ ก็จะมีพี่ๆสองคนที่นำหน้าเรามานะ มาถึงพร้อมกันเลยนะ
นี่คนกรุงเทพมาถึงก่อนอาจารย์
เลย กรุงเทพมาถึงก่อนแต่เต้เป็นไง
คนสวนผึ้งอ่ะคนสวนผึ้งคนสวนผึ้งตีข่าวด้วย
เพิ่งอยู่ตีนเขา ไม่ไหวนะครับผม ก็
สนุกมากเลยพี่
สนุกครับผม ตรงนี้ก็คล้ายๆกับเพชรบูรณ์เลยพี่ ข้างบนนี่โอ้โห มองอะไรไม่เห็นเหมือนประมาณนี้เลย
แต่ทางมันชันมากเลยค่ะแล้วก็ลื่น
ทางมันชัน ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดทางมันดีกว่านี้หน่อยก็น่าจะดีนะพี่นะ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม อันนี้ขึ้นมาถึงปุ๊บเนี่ยกลับเลยเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โหสุดเกิน
จะกลับเลยค่ะ
อ่าคนคนกรุงเทพนี่ก็สุดเหมือนกันนะฮะ มาถึงปุ๊บกลับเลย แต่เต้เรายังมาไม่ถึงนะ โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เลยครับผมบรรยากาศข้างบนเนี่ย คือลมแรงมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะพักตรงนี้ไม่ได้นะ เราจะต้องหามุมที่แบบดีๆนะครับ ที่นี่เนี่ยเขาดูเหมือนว่าจะเอาสนเอ่อสนนอกมาปลูกนะอุ้ย โหแรงไม่แรงอะถึงกับหมวกผมเนี่ยนะเอ่อ หล่นลงมาเลยนะครับผม นี่อย่างที่ผมบอกเนี่ยจะต้องหามุมที่แบบเอ่อหลบลมหน่อยนะครับ แล้วก็หามุมที่แบบมีต้นไม้เนี่ยนะคือเยอะๆหน่อยเราจะได้ผูกเปลง่ายๆนะครับผม วู้ บรรยากาศดีมาก แต่ว่ามองอะไรไม่เห็นนี่แหละข้อเสียของมันนะ เนี่ยเต้ก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับผมนี่เลยเต้ก็ไปหักกิ่งของต้นสนเนี่ยเพื่อที่มาปลูกใหม่นะไม่รู้ว่าใช้ทฤษฎีไหนนะครับผม
ไม่
เต้มันจะมันจะขึ้นจริงเหรอเต้
รุ้นเอา
ลุ้นเอาเหรอครับ
เพราะว่าเหมือนบ้านเราเขาก็ตัดยอดนั่นแหละ
อ่าฮะทำร้ายทรัพย์สินของคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยพวกเราเนี่ยก็จะไปหาทำเลที่พักนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าฝนจะตกลงมาแล้วนะครับก็ตรงนี้เนี่ยพักไม่ได้นะครับลมพัดมาแรงมากๆเลย อะไรนะไปไปทางไหนนะเมื่อกี้บอกไปทางไหนนะลงไปข้างล่างใช่ไหม โอเค
ใจเย็น
เฮ้ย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  เต้ เต้อย่ากระโดดนะเว้ยเต้ ตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังหาที่พักนะฮะก็จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับผมถ้าเป็นทางทิศตะวันตกเนี่ยลมค่อนข้างที่จะพัดแรงมากๆเลยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะพักได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา พักเนี่ยมันจะทำให้แบบไฟชีตของเราเนี่ยมันจะพังแล้วก็มันจะสะบัดไปมาครับแล้วก็ เราก่อกองไฟเนี่ยมันอาจจะไม่ติดด้วยนะครับผมก็ด้านนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่าลมมันไม่ค่อยจะมีมากเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู แทนแล้วก็เต้กันดีกว่านะครับว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับดูเหมือนว่าเขากำลังจะทำที่พักนะครับผมไป ที่พักตรงนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีลมพัดนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามันน่าจะพัดน้อยกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับผมทางทิศตะวันตกนะครับผม นี่เลย โอ้ นี่ กางไฟชิดกันแล้วนะครับทุกคนมีไฟชิดเป็นของส่วนตัวนะครับผม โอ้ สุดนะ
เออ มันเหนื่อยนะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็เพิ่งจะได้ทานข้าวนะครับประมาณสองทุ่มกว่าๆแล้วนะครับผม ก็กว่าที่เราเนี่ยจะ
เดี๋ยวอยากขี้มาอาจารย์
ก่อกองไฟติดนะครับผม
อยากขี้มา เดี๋ยว กินปลา
เราก็ใช้เวลาไปนานมากๆเลยนะครับเพราะว่า
ทำทุกอย่างเลยเหรอ
ที่นี่เนี่ยฝนตกตลอดเลยนะครับในช่วงนี้แล้วก็ฟืนเนี่ยเปียกชื้นนะฮะทำให้เราเนี่ย ก่อไฟได้ยากก็เลยใช้เวลากว่าจะทำอะไรเสร็จแล้วก็ได้ทานมาม่าของเต้เนี่ย ก็ดึกกันเลยทีเดียวตอนนี้เนี่ยฝนก็ยังตกลงมาปล่อยๆนะครับนะส่วนมากเนี่ยจะเป็นลองฝนนะครับแล้วก็มากับลมด้วยนะครับ
เรียนเหมาะฝนเหมาะ
โอเคครับเดี๋ยวเราทั้งสามคนเนี่ย มากินอ่า มาม่ากันนะครับแล้วก็มีอ่าอันนี้ปลาแห้งนะครับผม ปลาแห้งเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะฮะ อืม คือตอนนี้นะเนื้อจะเป็นอาหารอะไรเราก็ กินแล้วอร่อยหมดแหละครับ เพราะหิวนะครับผม
เดี๋ยววันนี้ก็มาที่ออกอ่ะ
เดี๋ยวที่ว่ามัน
หมดแล้วเหรอ
ไม่คือ
ก็ทานมาม่าแล้วก็ปลาแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ลมพัดมาแบบ บางทีก็แรงบางทีก็ไม่แรงนะครับเราก็กำลังมาผิงไฟนะครับทำตัวให้อบอุ่นนะครับส่วนเต้เนี่ยผิงไฟไม่ทันแล้วนะก็คือแบบเหมือนว่าจะแบบ ง่วงนอนหรือเปล่าหรือว่าเมื่อยล้าหรือเปล่าก็ไปนอนแล้วนะเรียกยังไงก็เรียกไม่ตื่นแล้วนะครับผมส่วนผมกับน้องแทนเนี่ยก็คุยเล่นกันได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเหมือนว่าจะเมื่อยล้ากันพอสมควรแล้วก็เอ่อเราก็จะเข้านอนกันแล้วนะครับผมพรุ่งนี้เช้าๆเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะตื่นมาแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่ได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะฮะในค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอพรุ่งนี้เช้า
ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดียามเช้านะครับผมก็ตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยเต้ก็ตื่นขึ้นมาแบบกระทันหันนะแล้วก็เรียกให้ผมเนี่ยก่อกองไฟนะครับผมก็รีบก่อกองไฟ
เตะ เตะเว้ยมันตื่นกระทันหันเลยเหรอวะ
ตามด้วยว่าต้มน้ำร้อนนะฮะแล้วเราก็จะมากิน กาแฟกินมาม่ากันนะครับในเช้าวันนี้ นะบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยนะครับปกคลุมด้วยหมอกหนามากๆเลยถ้าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็พอเห็นนะถ้าอยู่ไกลประมาณ สองสามเมตรนี่ดูเหมือนว่าจะมองกันไม่เห็นเลยนะครับ น้องแทนก็หลับต่อครับ อ่าโอเค
ไม่ใช่อาจารย์เป็นคนเดียวครับตื่นมาแล้วเนี่ย
เหลือแต่ผมคนเดียวครับที่ตื่นมาแล้วไม่หลับนะครับผม
ไม่หลับ
ขยันครับ
ขยันครับผม
ขยันหน้ากล้องมากเลยเพื่อนเรา
อ่ะ
นี่นะทุกคนต้องใช้ยางในรถแล้วก็ เอ่อมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ไฟแช็กนะผมไม่แนะนำให้ใช้ อย่างอื่นนะเพราะว่า